Skip, skip. But when does this game get fucking good?
พวกมึงน่าจะเป็นแบบกูนะ เวลาเปิดหน้า Roblox มาเนี่ย มึงจะเจออะไรแบบนี้ตลอดเลยโหไอ้ลูกตาแดงเนี่ย ไอ้ตาแดงเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ย มันคืออะไร กูอยากรู้ กูเลยไปลองหาข้อมูลดู ปรากฏว่ามันคือการทำตามกันเป็นแถบๆ ไม่ใช่ทำตามกันดิ ทำซ้ำครับผม โดยคนคนเดิม โดยค่ายเกมค่ายเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง gameplay ไม่เหมือนเดิมหมดเลย ทุกอย่างคือเหมือนเดิมมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยก่อนอื่นเลยต้องทำความรู้จักกับเกมพวกนี้ก่อนผม เกมพวกนี้เป็นเกมแนวอะไร เป็นเกมแนวสยองขวัญครับผม ถูกสร้างเกมแรกที่ผมเห็นนะ ที่เกม Experience เกมแรกที่ผมเห็นที่ถูกสร้างโดย RCM Game นั่นคือเกมไอ Burger Experience นะครับผมให้เราเป็นพนักงานเบอร์เกอร์เกมนี้ผมเล่นไปแล้วไปดูได้ เป็นเกมที่ให้เราทำตาม quest ต่างๆ แล้วก็จะมีผีมาหลอกเรา ซึ่งมันเป็นแนวเกมที่ตอนนั้นนะณตอนนั้นนะคือแปลกใหม่แล้วก็ดูน่าสนใจมากครับผมและหลังจากนั้นเกมนี้ก็สร้างเกม Graveyard Experience ซึ่งอันนี้ผมเล่นไปแล้วก็มันก็แปลกแปลกจากเดิมนะคล้ายๆเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมมากครับผมเนื้อเรื่องนี่คือกูแบบกูอึ้งอะอะไรวะ แต่ จุดพลิกผันมาอยู่ตรงนี้ครับผม มันจะมีค่ายเกมค่ายหนึ่งชื่อว่า Extreme Fun ครับผม คือค่ายเกมค่ายเนี่ยถูกสร้างโดยไอ้เฮียนี่ครับผม ก็ดูหน้ามัน ซึ่งค่ายเกมค่ายเนี่ยมันจะสร้างเกมแนว Experience ล้วนๆเลยครับผม ไม่มีเกมอื่นผสมเลย มัน Experience แบบ God of Experience ไม่ใช่ดิ Go Experience ผมดูสิ มัน Go Experience ไหมล่ะ โคตร Requiem ดูดิ แทบเหมือนเดิมทุกอย่างไอ้สัสไม่ได้มีเฮียอะไรเปลี่ยนแปลงเลย คือแบบมันเปลี่ยนแค่เสื้อกับหน้าตาตัวละครแล้วก็ไอ้ตรงพื้นหลังอะไอ้ตาแดงนอกนั้นคือเหมือนเดิม gameplay คือเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวผมอธิบาย gameplay สั้นๆสำหรับทุกๆ map โดยเกมโดยค่ายนี่นะทุก map เลยนะ มันจะ gameplay แบบนี้ครับผม อ่ะเราไปรับ job ทำงาน ทำงานเสร็จไงต่อ ก็มีออเดอร์3อันให้เราไปคอยกดให้ลูกค้า แล้วให้เราไปเก็บขยะไปทิ้งขยะ แล้วอะไรต่อ มีผีโผล่มา อะไรต่อ jump scare เพื่อนได้ อะไรต่อ แค่นั้นอะมันมีแค่นั้น มันมีแค่นั้นจริง ๆ แล้วมันก็ loop ทำอ่ะ คือเข้าใจปะมัน loop ทำ มันมีแค่นั้นแล้วมันก็ loop ทำคือเหี้ยมากอะเหี้ยจริงๆอ่ะคือแบบ คือมึงไม่มีความคิดอะไรเลยเหรอในการสร้างแบบใหม่ๆอ่ะคือ RCM เกมอ่ะ มัน Experience ก็จริง 3 แต่มีแค่ 3 เกมแถม 3 เกมนั้น gameplay ไม่เหมือนกันเลย แต่เหี้ยเนี่ยเหมือนกันทุกอย่าง และที่สำคัญนะผมเป็นสิ่งในสิ่งที่ผมถ้าคนดูช่องผมผมจะรู้ว่าผมเกลียดอย่างนี้มากผมคือการหลอกแดกตังค์ครับผมคือมันหลอกแดกตังค์ได้แบบสุดยอดมาก มึงดูนี่ดิ
Jump scare ผู้เล่นคนอื่น มันแบบมันยัดเยียดมากเลยดิ
กูจะเปิดประตูยังเปิดไม่ได้ติด jump scare เพื่อน แล้วประเด็นคือมันมีคนเล่นไง และถ้าผู้ชมดูนี่ครับผม ความ strong นะ ความ strong ของอันนี้นะ มันสร้างเกมมาเยอะใช่ไหม คนเล่นมัน 500 up ถ้าเอามารวมกันเนี่ย มันถึงหมื่นแน่นอนครับผม ดีกว่าการตั้งใจทำเกมเกมเดียว แล้วคนเล่นแค่หมื่นเดียวไหมครับ คือมัน loop ทำแค่นี้ง่าย ๆ ก็ได้คนเล่นเท่าดอละ easy คือมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก มักง่ายโคตรๆอ่ะ มึงดูดิ มึงว่ามักง่ายจริงๆนะเว้ย คือมันแบบ กู คือเข้าใจปะจริงๆกูอยากให้คลิปเนี้ยมันยาวกว่านี้นะเว้ยแต่แบบ คือมันมีไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับไอ้พวกนี้แล้วมันสั้นมากอะไอ้พวกนี้มันแบบ โอ้ย กูเห็นแล้วกูเครียดอะคือแบบมึงกูเข้าใจปะผมเป็นคนถ้าชมดูช่องผมนะคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบเกมผี Roblox มากผมจะเล่นทุกเกมแล้วผมจะทำคลิปเกมพวกนั้นแทบจะทุกเกมครับผมแต่ ผม คือเข้าใจปะกู search horror game ใน Roblox กูเจอแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงดูเจอแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยคือ มากอะคือแบบกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันหมดคำจะพูดอะมันระบายกับไอ้เหี้ยนี่ได้ปะได้แหละเออตายซะเถอะมึง